Reddit No Sleep ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอ่าน เรื่องที่เกี่ยวกับ อ่า เป็นเรื่องที่มีชื่อว่า The Devil Hour และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์อีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปที่ผมลงไว้เมื่อวันอังคาร ก็เป็นประเทศฟิลิปปินส์ แต่คลิปในวันนี้ก็เป็นของประเทศฟิลิปปินส์อีกเช่นเคย ส่วนเรื่องจะเป็นยังไงก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ฉันและคนในครอบครัวมักมีประสบการณ์เกี่ยวกับ เรื่องเหนือธรรมชาติมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเห็น การรู้สึก หรือเพียงแค่การได้ยินเสียง แต่ประสบการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นตอนที่ฉันอายุ สิบสอง ปี ในประเทศฟิลิปปินส์ ฉันและลูกพี่ลูกน้องมักจะไปพักที่บ้าน คุณปู่คุณย่าในช่วงฤดูร้อนของทุกปี คืนหนึ่งฉันตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงป้าเรียกชื่อ ฉันไม่ได้ตอบ เพราะเมื่อดูเวลามันเป็นเวลาตีสาม ซึ่งมันคือช่วงเวลาแห่งความชั่วร้าย ฉันรู้ดีว่าไม่ควรตอบ ใครที่เรียกชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้ ไม่กี่วินาทีต่อมา ฉันได้ยินเสียงป้าเรียกชื่ออีกครั้ง ฉันก็ยังไม่ตอบ แต่คราวนี้ฉันตัดสินใจ ไปดูว่าป้าเรียกฉันจริงๆหรือเปล่า ฉันลุกขึ้นจากเตียงเปิดประตูห้องนอน แล้วยืนนิ่ง เมื่อเผชิญหน้ากับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีบาดแผลขนาดใหญ่บนใบหน้า ตั้งแต่คิ้วซ้ายไปจนถึงแก้มขวา โดยบาดแผลนั้นอยู่ห่างจากใบหน้าฉันเพียงไม่กี่นิ้ว เลือดหยดลงบนพื้นเต็มไปหมดขณะที่เธออ้าปาก กลิ่นเหม็นมาก กลิ่นเหมือนความตาย น่าคลื่นไส้เหลือเกิน เธอพึมพำว่า ช่วยฉันด้วยหลายครั้ง ขณะที่เธอพูดเช่นนั้น ฉันก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ใหญ่บอกพวกเราเสมอว่า อย่าพูดคุยกับผี หรืออย่าช่วยเหลือผี หากพวกมันขอความช่วยเหลือ เพราะจะทำให้ผีตามหลอกหลอนไปจนกว่ามันจะพอใจ ฉันจึงเดินผ่านเธอไปแทน ฉันไม่เหลียวหัน ไม่เหลียวหลังหันไปมอง และตรงไปที่ห้องนอนของป้าทันที ฉันเปิดประตูและเห็นป้านอนหลับสนิทอยู่บนเตียง ตอนนั้นเองฉันจึงรู้ว่ามีใครบางคนหรือบางสิ่ง กำลังเล่นตลกกับฉันอยู่ ฉันเดินออกจากห้องนอนของป้า แล้วก็เจอเด็กหญิงคนนั้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เธอคนเดียว มีเด็กผู้ชายที่อายุน้อยกว่าอยู่ข้างๆเธอด้วย พวกเขากุมมือกันอยู่ เด็กชายไม่มีใบหน้า และเด็กหญิงก็พึมพำคำพูดเดิมๆ แต่คราวนี้พูดกันทั้งสองคนว่า ช่วยเราด้วย ฉันมองไปที่เท้าของพวกเขาและเห็นว่า ทั้งสองคนมีโซ่คล้องอยู่ที่เท้าคนละเส้น ปกติแล้วฉันไม่กลัวผี เพราะฉันเคยเห็นพวกมันมาตลอด ดังนั้นฉันจึงไม่สนใจสิ่งที่ผู้ใหญ่บอก และเข้าไปคุยกับเธอ ฉันขอโทษและบอกเธอว่า ฉันเป็นแค่เด็ก และฉันช่วยพวกเขาไม่ได้ หลังจากพูดจบพวกมันก็หายไป ฉันรู้สึกโล่งใจ คิดว่าเรื่องทั้งหมดคงจะจบลงแล้ว แต่ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากนอกบ้าน และลางสังหรณ์ทำให้ฉันออกไปที่ลานบ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมองไปรอบๆ และสายตาของฉันก็ไปหยุดอยู่ที่ต้นมะม่วงในสวนของเพื่อนบ้าน ที่นั่นมีคู่รักคู่หนึ่งยืนอยู่ คนหนึ่งสวมชุดแต่งงาน อีกคนสวมชุดบาลอง พวกเขาหันหน้ามาทางฉัน แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือพวกเขาไม่มีหัว ดังนั้นฉันจึงหลับตาลง สองสาม วินาที และเมื่อฉันมองอีกครั้งพวกเขาก็หายไปแล้ว ฉันมองดูดวงจันทร์ มันเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ฉันสงสัยว่าทำไมเรื่องทั้งหมดนี้ถึงเกิดขึ้น ทันใดนั้นลมเย็นก็พัดผ่านมา และฉันก็เห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายค้างคาวปรากฏขึ้นตรงหน้าดวงจันทร์ ฉันรู้มันคือ มานานังเกา สิ่งมีชีวิตคล้ายค้างคาว ที่มีลำตัวส่วนบนครึ่งหนึ่ง เป็นครึ่งค้างคาว ฉันรับมือกับผีได้ แต่รับมือกับสัตว์ประหลาดไม่ได้ ฉันวิ่งกลับบ้านล็อกประตู และตรวจสอบให้แน่ใจว่าหน้าต่างทุกบานปิดสนิท ขณะที่ฉันรอให้ผีผ่านไป ฉันรู้สึกว่ามีคนจ้องมองอยู่ข้างหลัง ฉันหันไปมองและพบว่าเป็นเด็กหญิงคนเดิม แต่คราวนี้เธอไม่ได้พูดอะไรเลย เธอกลับจ้องมาที่ฉันราวกับจะเจาะลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของฉัน ตอนนี้ฉันรู้สึกรำคาญมาก ฉันจึง ฉันจึงต่อว่าเธอไป ฉันน่ะไม่กลัวเธอหรอก ถ้าเธอเป็นเครื่อง ถ้าเธอเป็นคนทำเรื่องพวกนี้กับฉัน ฉันไม่สน ยังไงฉันก็จะไม่ช่วยเธออยู่ดี เพราะฉะนั้นไปซะ ฉันพูด เธอกรีดร้องด้วยเสียงที่น่าขนลุกดังมาก จากนั้นเธอก็หายไป ฉันทรุดลงกับพื้น ตัวสั่นไปหมด ฉันรู้สึกเหมือนจะอาเจียน แต่ฉันก็พยุงตัวขึ้น แล้วเดินกลับไปที่ห้องนอน เมื่อฉันดูเวลา ก็เป็นเวลาตีสามสามนาที ทุกอย่างเกิดขึ้นในสามนาที ได้ยังไง ก็ไม่รู้ ฉันพยายามจะกลับไปนอนต่อ แต่ก็หลับไม่ลง เช้าวันต่อมา ฉันถามป้าว่า จำได้ไหมว่าเคยเรียกชื่อฉัน และถามลูกพี่ลูกน้องว่าได้ยินเสียงกรีดร้องอะไรในคืนนั้นหรือเปล่า พวกเขาก็บอกว่าไม่ ฉันเลยเลิกคิดเรื่องนี้ไป จนถึงวันนี้ฉันยังจำเหตุการณ์นั้นได้อย่างชัดเจน ฉันยังไม่รู้ว่ามันเป็นความฝันหรือเกิดขึ้นจริง แต่ทุกอย่างรู้สึกเหมือนจริงมาก ฉันไม่เคยเจอเด็กหญิงคนนั้นอีกเลย และตอนนี้ฉันอยู่ที่อเมริกาแล้ว แต่ก็ยังมีบางครั้งที่ฉันรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ หรือได้ยินเสียงแปลกๆรอบๆบ้าน ฉันหวังว่าเด็กหญิงคนนั้น หรืออะไรก็ตามที่ฉันเห็นในคืนนั้น จะไม่ตามฉันมา
และอย่าลืมติดตามชมรายการ Reddit No Sleep กันได้ใหม่ ในครั้งหน้านะครับ ซึ่งครั้งหน้าผมจะหยิบยกเอาเรื่องอะไรมา ก็โปรดติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ